มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะ มาพบกับเพจความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์สายฝอ วิธีหาคู่ครองชาวต่างชาติ อี พี ที่ ยี่สิบหก ฝรั่งขี้นกคือใคร ทำไมถึงเรียกว่าฝรั่งขี้นก อืม เพื่อนๆคะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำพูดประโยคนี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าฝรั่งขี้นก คืออะไร <laughs> ฝรั่งขี้นกนะคะ มันเป็นฉายาที่คนไทยทั่วไปหรือหญิงไทยเราเองก็เหมือนกันนะคะ ชอบเรียกเขาว่าฝรั่งขี้นก อ่า ที่มาที่ไปของคำว่าฝรั่งขี้นกก็หมายความว่าเขาหมายถึงภาพรวม เอ่อ มองว่าฝรั่งคนนั้นเป็นฝรั่งที่ไม่มีเงิน เป็นฝรั่งที่ไม่มีสตังค์ ซึ่งไม่ได้เป็นที่ต้องการของสาวไทย หรือสาวใดๆทั่วไป ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าฝรั่งขี้นกก็เพราะ อาอาจจะแยกออกมาเป็น สามข้อ สี่ข้อ แต่ในวันนี้นะน้อยจะขอ ยกมาประมาณ สามข้อนะคะ อย่างแรกก็คือเขามองว่าฝรั่งคนนั้นเนี่ยมีเงินเกษียณน้อย มีเงินเกษียณที่ได้รับจากทางรัฐบาลจากประเทศของเขาน่ะ ได้มาน้อย อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นที่หมายปอง ไม่ ไม่เป็นที่หมายปองของสาวๆ อย่างบางประเทศเนี่ยก็คือเขาก็จะได้เงินเกษียณขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะคะ คิดเป็นเงินไทยปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน แบบนี้ใช่ไหมคะ เออ สาวๆก็ไม่ชอบ บอกโอ้ยฝรั่งกลุ่มนี้เป็นคนที่มีเงินเกษียณน้อย ก็จัดอยู่ในกลุ่มของพวกฝรั่งขี้นก อืม แล้วเท่าไหร่ แล้ว เอ่อ เงินเกษียณเท่าไหร่ถึงจะเป็นที่หมายปองของสาวๆ เงินเกษียณขั้นต่ำต้อง หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะคะ จึงจะเป็นที่หมายปองของสาวๆ หรือเป็นที่หมายปองของสาวไทยนะคะ อ่า อันนี้น้าน้อยก็พูดในกรณีที่ระหว่างหญิงไทยกับหนุ่มฝรั่งใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่บางครั้งอ่ะเราก็อาจจะลืมนึกไปว่าฝรั่งขี้นกเหล่านั้นเขาก็สามารถที่จะดูแลเราได้ ถ้าเราไม่คิดเยอะนะคะ ถ้าเราไม่คาดหวัง เพราะจริงๆแล้วฝรั่งก็เหมือนกับคนเอเชียนั่นแหละค่ะ เขาก็ต้องทำงาน กินเงินเดือน จนครบอายุเกษียณของเขา บางประเทศ หกสิบห้า ปี บาง บางประเทศต้องอายุ หกสิบเจ็ด ปีถึงจะเกษียณอายุ บางคนก็ early ออกมาก่อนตอนอายุ หกสิบสาม หรือตอนอายุ หกสิบ ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเวลาเขา early หรือว่า เขาลาก่อน ลาออกก่อนเกษียณเนี่ย เขาจะได้เงินสำหรับที่ใช้ประจำเดือนคือเท่าไหร่ และมีเงินก้อนที่ดูแลเขาเท่าไหร่ บางคนเขาก็ทำจนกว่าที่จะครบอายุเกษียณเขา ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของหน้าที่การงานแต่ละอย่าง ทีนี้สาวไทยก็ตั้งบรรทัดฐาน ถ้าใครเงินเกษียณน้อยหรือต่ำกว่าแสน อย่างเงี้ยก็เรียกเขาว่าเป็นฝรั่งขี้นก แต่เราลืมคิดไว้ว่าตอนที่เรา คบกับหนุ่มไทยคบกับแฟนไทยหรือเคยผ่านการแต่งงานชีวิตคู่กับหนุ่มไทยมา ชีวิตคู่ก็คงไม่จะไม่สมหวังคงไม่ประสบความสำเร็จถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่มาเดินเส้นทางสายฝอถูกไหมคะ อ่าเราลืมนึกไปว่าตอนที่เรามีแฟนไทยหรือใช้ชีวิตคู่กับหนุ่มไทยอ่ะ เราเคยได้เงินเดือนกับเขาอ่ะเดือนละเท่าไหร่ บางคนอ่ะ สามพัน ก็ไม่ได้ ห้าพัน ก็ไม่ได้แต่พอมีหนุ่มฝรั่งมาชอบเขามีเงินเอามาให้เรานะคะ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แต่เราไปดูถูกแล้วไปมองเขาว่าเขาเป็นฝรั่งขี้นก <laughs> มันก็ไม่เป็นการที่จะแฟร์แล้วก็ยุติธรรมกับเขาใช่ไหมคะเพื่อนๆอืม บางคนเขาก็ แต่งงานนะคะกับหนุ่มฝรั่งขี้นกที่ที่พวกเราพูดอ่ะเพราะเขามีบ้านมีที่มีทางมีอะไรแล้วก็ให้ฝรั่งอ่ะมาอยู่บ้านเขาแล้วก็ฝรั่งก็มอบเงินเดือนที่เขาได้จากรัฐบาลเขาเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทให้กับหญิงไทย กลุ่มนั้นไปเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขถ้าเราไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีภาระหนี้สินใดๆรายได้เดือนละ สามหมื่น กว่าบาทในประเทศไทยพอใช้ใช่ไหมคะ เงินเดือนเท่ากับคนทำงาน สี่ห้า สี่หก เลยใช่ไหมอ่าอย่างที่สองก็คือ อ่า สาวๆก็จะดูในเรื่องของการแต่งกาย นะดูการแต่งกายดูรสนิยมการแต่งกายของฝรั่ง แต่ฝรั่งอ่ะโดยโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยเขาเป็นคน ชอบความสะดวกสบายสบายสบายง่ายๆใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะหรือแบบแต่งสไตล์เป็นสปอร์ตอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะท่องเที่ยวไปได้ทั่วโลกนะคะอ่าสาวๆเหล่านี้เนี่ยจะชอบคนที่มีรสนิยมดีแต่งตัวดีถ้าหนุ่มฝรั่งแต่งตัวอ่าไม่สวยงามไม่รูปหล่อดูไม่มีรสนิยมสาวๆก็ไม่ชอบก็จะมองว่าเขาเน่ะเป็นฝรั่งขี้นก <laughs> ทั้งๆที่บางครั้งบางทีฝรั่งเหล่านั้นก็คือบางครั้งที่เขามาท่องเที่ยวใช่ไหมคะหรือเขามาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเนี่ยด้วยความที่เขาอยู่บ้านเมืองเขาเนี่ยเขาทำงานทำการแล้วมันก็ต้องแต่งตัวดีนู่นนี่นั่นไปทำงานอะไรแบบนี้เขาก็คงจะเบื่อชีวิตรูทีนหรือชีวิตประจำวันพอมาใช้ชีวิตที่ไทยหรือมารีแลกซ์พักผ่อนอะไรก็แต่งตัวสบายๆใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะอย่างนี้เราก็ไปมองเขาว่าแต่งตัวไม่ดีแต่งตัวแบบดูซอมซ่อก็มองเขาว่าเป็นพวกฝรั่งขี้นกนานว่าไปนู่นนะจ๊ะ <laughs> อย่างต่อมาก็คือในเรื่องของอาชีพนะก็อาจจะมีการบูลลี่อาชีพเขา บ้านเขากับบ้านเราอาชีพที่ทำงานก็คงไม่แตกต่างอย่างบางคนรับราชการเป็นนู่นนี่นั่นบางคนทำงานเอกชนบางคนทำงานบริษัทใหญ่กลางเล็กใช่ไหมคะแล้วแต่ตำแหน่งบางคนก็ทำงานเทศบาลเป็นคนกวาดถนนแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ อ่าเป็นคนกวาดถนนแบบนี้ใช่ไหมคะเออเราก็ ไปดูถูกเขาว่าเออกวาดถนนบ้านเขาเปรียบเทียบกับกวาดถนนบ้านเรา จริงๆทุกอาชีพมีเกียรติได้รับเกียรติทั้งหมดนะจ๊ะเพื่อนๆน้าน้อยเคยฟังสัมภาษณ์ใน YouTube นะคะ มีหนุ่มฝรั่งคนหนึ่งนะคะเขาทำงานกวาดถนนที่ประเทศบ้านเขา แต่เงินเดือนเขาเยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็เก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็มาท่องเที่ยวประเทศไทย ใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยได้เป็นเดือนๆแบบมีเงินแสนนะมาท่องเที่ยว แต่เราอ่ะไปดูถูกเขา บางทีเราอ่ะทั้งปีเรายังเก็บเงินไม่ได้เลยนะคะ เงินแสนเรายังเก็บไม่ได้เลย ไปดูถูกว่าเขาเป็นฝรั่งขี้นกนี่ บางทีปีหนึ่งเรายังเก็บไม่ได้เลยนะ สามหมื่นห้าหมื่น เงินเดือนเราอาจจะไม่เท่าเงินเกษียณเขาก็ได้นะ ที่เราไปดูถูกเขาเป็นฝรั่งขี้นก หรือเขาแต่งตัวใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเดินผ่านมา เอ่อ ก็ดูถูกว่าเขาจนว่าเขาเป็นฝรั่งขี้นก ความหมายของที่เอ่อ คนไทยหรือหรือสาวไทยหรือหญิงไทยที่พูดถึงฝรั่งโอ๊ยฝรั่งขี้นก ก็เขาดูถูกว่าเป็นเป็นฝรั่งจนๆอะไรเงี้ย อ่ะน้าน้อยไม่อยากจะให้พวกเราอ่ะมีมุมมองคือแบบนั้น บางครั้งนะคะ การการการมองคนหรือการคบคนเนี่ย เราอย่ามองแต่เปลือกภายนอก บางทีเปลือกภายนอกนี่ห่อหุ้มเอาไว้ เราก็ไปมองว่าคนนั้นมีคนแต่งตัวดีมีรสนิยมหน่อยก็ว่าเขาร่ำรวยว่าเขามีสตังค์อย่างเบี้ย พอคนแต่งตัวไม่ดีใส่เสื้อผ้าไม่ใช่แบรนด์เนม ใส่เสื้อผ้าธรรมดาก็มองว่าเขาอ่ะไม่มีสตังค์อย่างเบี้ย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามิจฉาชีพที่มาในคราบโจรน่ะส่วนใหญ่น่ะแต่งตัวดีทั้งนั้น พูดจาดีน่าเชื่อถือนะคะ หน้าตาหล่อเหลาเอาการแล้วก็สาวสวยใดๆนะคะ ยิ่งในโลกของโซเชียลนี่มีเยอะมากเลยค่ะ หนุ่มหล่อๆนี่เราต้องพึงระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สาวสวยๆอึมๆอะไรเงี้ย ติดต่อแท็กไปอ่ะเราก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ เราจะมาสรุปว่า คนนี้แต่งตัวมอซอนะคะ แล้วก็เงินเกษียณไม่มาก แล้วเราก็จะไปดูถูกว่าเขาเป็นฝรั่งขี้นกเนี่ย น้าน้อยว่ามันก็อาจจะไม่ได้ยุติธรรมสำหรับฝรั่งเหล่านั้น บางทีเขาอาจจะเป็นคนมีสตังค์ยังเบี้ยก็ได้ แต่ชอบความสะดวกสบายก็เลยแต่งตัวรีแลกซ์ธรรมดาธรรมดา แล้วเงินเกษียณ สามหมื่น สี่หมื่น ถ้ามาอยู่เมืองไทยก็สบายแฮใช่ไหมคะ อ่า ก็เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อ่า ตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวชี้วัดหรือเป็นตัวที่จะสรุปแล้วก็ตัดสินได้ว่า เงินเกษียณไม่เยอะ แต่งตัวไม่ดี หน้าที่การงานไม่ดี แล้วไปจัดหมวดหมู่ให้เขาไปอยู่ในกลุ่มฝรั่งจนหรือขี้นกหรืออะไรแบบนี้นะคะ อยากจะให้มองแบบเปลี่ยนมุมมองใหม่อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคนที่มองแบบนั้นก็ไม่ได้ถือว่าผิดนะคะ น้อยๆก็ไม่ได้ถือว่าผิดอะไร แต่คือแค่มาเล่าให้ฟังว่า ฝรั่งขี้นกคือใคร ทำไมถึงเรียกฝรั่งขี้นก ก็คือขยายความให้ฟัง สรุปได้ก็ประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆ อ่า มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและก็ความความคิดของเรานะคะ ต่อให้เขาจะเงินเกษียณไม่มาก หรือเราจะมองว่าเขาเป็นฝรั่งขี้นกก็ช่าง แต่ถ้าเขามาใช้ชีวิตกับเราหรือสาวไทยคนไหน มองข้ามความตรงนั้นไปแล้วก็ใช้ชีวิตกับเขาก็สามารถอยู่กันได้อย่างมีคนความสุขรายได้ สามหมื่น สี่หมื่น ถ้าไม่มีภาระหนี้สินใดๆแค่ซื้อใช้จ่ายซื้อกินในแต่ละวันน้อยว่าน่าจะพอสำหรับประเทศไทยเรายกเว้นว่าไปอยู่บ้านเขาอะไรอย่างนี้อ่าสำหรับ อี พี ยี่สิบหกน้อยๆก็ฝากไว้เท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี ยี่สิบเจ็ด ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ